สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งกับช่อง คิกแคท coffee Family นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเนาะแคทก็จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมนะคะ รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยชุตินุทโลนะคะเนาะอ่าทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะเนาะ ใครนะคะที่เป็นลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะคะ หรือมีความนับถือนะคะในตัวหลวงพ่อกวยนะคะเนาะก็มาเลยนะคะนี่เลยนะคะ แคทมีเยอะมากเลยนะคะเนาะรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายวาระต่างๆ ปีพศต่างๆนะคะ นี่ของหลวงพ่อนะคะเนาะอ่า แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ถ้าเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกของท่านเลยนะคะ ราคาจะสูงมากนะคะ ราคาจะสูงมากนะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายวาระไหนปีไหนก็ช่างนะคะเนาะ อยู่ที่เราศรัทธานะคะ อยู่ที่เราศรัทธานะคะเนาะทุกท่านนะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะเนาะ อยู่ที่ความที่เราศรัทธาเท่านั้นนะคะ ถ้าเรามีความศรัทธานะคะ มีความศรัทธาบารมีก็เกิดนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนก็ค้าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ ค้าขายร่ำรวยทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ อ่า วันนี้ก็เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมไปด้วยกันนะคะ ใครสะสมไว้บ้างนะคะ เขาก็ตามหากันเยอะนะคะ เกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะเนาะเออ อย่างนี้จะเราจะ พกง่ายนะคะ ทุกท่านเลยนะคะเนาะ นี่เห็นไหม แล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ละวาระแต่ละปีพศแต่ละนี่เขาจะข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม หลวงพ่อกวยชุตินุทโลนะคะ วัดโกสิตาราม นี่เห็นไหมจังหวัดชัยนาทด้านหลังก็จะเป็นนี่เห็นไหม วัดโคสิตารามปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเห็นไหม เนี่ย แต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง นี่แล้วจะแค่จะให้ดูด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะเป็น ผ้าจีวรนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะเนาะ ดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับแคทแล้วนะคะ รับประกันนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ นี่นี่ก็จะเป็น ได้สายสิญจน์เนาะเห็นไหม ราคาก็ไม่เบานะคะ จะบอกให้ ถ้าใครมีนะคะ เก็บไว้ได้เลยนะคะ ราคานะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ราคาไม่เบานะคะ เนาะ นี่ แต่ถ้าเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกเป็นแสนนะคะเนาะ รุ่นแรกเลยเป็นแสนนะคะ เราก็มีเยอะนะคะเนาะใครอยากดูรุ่นไหนบ้างนะคะนี่ จะให้ทันดูนะคะ วันนี้แคทก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะก็มาทำคลิปนะคะ มาทำคลิปนะคะ เพราะว่าแคทไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ แคทไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แคทก็เลย อย่างนี้ก็สวยนะคะเนี่ย แคทก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ใครนะคะเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ช่อง คิกแคท coffee Family ด้วยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ ใครเห็นไลฟ์นี้ ใครเห็น คลิปนี้ของแคทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ค้าขายร่ำรวย ใครไม่มีโชค มีดวงก็ขอให้ดวงเปิดโชคเปิดนะคะเนาะ วาสนาบารมีเปิดนะคะ ขอให้เงินไหลเข้าบัญชีทุกวันนะคะเนาะ นี่อันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รูปถ่ายทุกวาระนะคะ บอกได้เลยว่า อ่า มี มีคุณค่ามากนะคะ แล้วก็ราคาก็ ราคาก็ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีตกนะคะเนาะ นี่ดู แต่ละรุ่นนะคะ ของท่านนะคะ นะ ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมมีเยอะนะคะ เราก็เช่ามาเก็บเหมือนกันนะคะ เราก็เช่ามาจาก เราก็เช่ามาจากวัดนะคะเนาะ เขาเปิดวาระไหนเราก็ ไปจับจองเช่ามาเปิดมาเก็บเหมือนกันนะคะเนาะ นี่เห็นไหม เมื่อก่อนนะ ช่วงที่เราไป ช่วงที่เขาอ่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาปล่อยให้เช่าบูชานะ ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าคนเยอะมากมายเหมือนคนแย่งกันเนาะ มันก็จะชุลมุนวุ่นวายนะคะ ในการที่เราจะต้องไปยืนเช่าวัตถุมงคลหรืออะไรใดๆก็ช่าง มันช่างแสนลำบากมากเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ ทุกวันนี้สบายมากนะคะ ทางวัดนะคะเขาจัดเป็นระบบระเบียบมากแล้วก็ทำพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนะคะเนาะ คุณไปแบบว่าคุณมีเก้าอี้นั่งรอมันเหมือนเป็นคิวไปเลยนะคะเนาะแค่เอาบัตรประชาชนไปยื่นนะคะว่าเราจะจองรุ่นรุ่นไหนบ้างเช่ารุ่นไหนบ้างเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กนะคะเนาะแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนเขานะคะแล้วเขาก็จะมีว่าอ่ะรุ่นนี้คุณสามารถเช่าได้กี่เหรียญรุ่นนี้คุณได้กี่เหรียญอะไรนี่นะคะเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะทุกวันนี้นะคะคือว่า สะดวกสบายอ่ะแล้วก็ไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่ต้องมาแย่งกันด้วยนะคะเนาะเมื่อก่อนนะคะโหไม่ต้องห่วงนะคะเนาะไม่ว่าจะออกรุ่นไหนมาก็ช่างนะคะถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเนาะคนเยอะมากคนเยอะมากแล้วก็ ไม่ทั่วถึงแล้วก็บางคนไปก็ไม่ได้ก็มีนะคะเนาะทุกวันนี้นะคะเขาจะแบ่งปันนะคะเขาจะให้แค่แบบเหมือนสมมติว่ารุ่นนี้ออกมาแค่นี้เขาก็จะให้อ่ะ สองเหรียญ ต่อหนึ่งบัตรประชาชนสามเหรียญต่อหนึ่งบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้นะคะทุกวันนี้นะคะระบบระเบียบเขาดีขึ้นเยอะแล้วก็อ่าเขาจัดสร้างสถานที่ใหม่นะคะเนาะสวยงามมากเลยนะคะใครมีโอกาสนะคะก็แวะไปได้เลยนะคะวัดโฆสิตารามนะคะจังหวัดชัยนาทนะคะเนาะไปไหว้หลวงพ่อได้นะคะเนาะทุกท่านเลยนะคะ จริงๆนะคะทุกคนทุกท่านนี่อย่างนี้ก็สวยนะคะ นะ หลวงพ่อกวยนะคะ ขอให้ลูกโชคดีด้วยเถิดหลวงพ่อโชคดีตลอดไป ไม่ขออะไรมากขอแค่ความโชคดีจงบังเกิดกับครอบครัวของลูกและ เอฟ ซี ที่อยู่ช่อง คิกแคท coffee Family ทุกท่านทุกคนทุกไลค์ทุก love ทุกการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะคะเนาะ โชคดีในทุกๆด้านเลยแล้วกันเนาะ โชคดีในทุกๆด้านนะคะ ถ้าอย่างอันนี้จะเป็นรูปถ่ายนะคะถ้าอย่างเป็นเหรียญนะคะเราก็มีหลายรุ่นมากเลยนะคะเนาะ แต่อันนี้เราเอามาให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ นะอย่างนี้ก็สวย ใครนะคะใครนับถือใครนับถือหลวงพ่อกวยเหมือนแคทบ้างนะคะ มาคอมเมนต์คุยกัน